ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย2ตัวเน้นรูดนะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายนพ.ศ. 2564 นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานแนวทางก็ไม่ทำให้ FC พี่น้องผิดหวังนะครับก็ให้ไปอยู่ที่7กับ1นะครับสำหรับ7นะครับก็มา07นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับแล้วก็มา712นะครับเข้าโต๊ดนะครับเมื่อวานนะครับ712เข้าโต๊ด VIP นะครับตัวเจาะด้วยนะครับสำหรับ1ก็มา12นะครับในรอบพิเศษนะครับแล้วก็มา12อีกนะครับในรอบ VIP เข้าโต๊ด712ก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องทุกท่านที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วนะครับก็มาชมกันเลยนะครับกับตัวเลขที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มานะครับก็เน้น4กับ5นะครับสายวิ่งสายรูด 4กับ5นะครับเพื่อความชัวร์นะครับ เด่น4นะครับก็จะมี42นะครับ34นะครับ94นะครับแล้วก็14นะครับสำหรับเด่น4นะครับ สำหรับเด่น5ก็เจาะ4คู่เหมือนกันนะครับสายวิ่งสายรูดก็รูดนะครับเพื่อความชัวร์ก็จะมี5 4 6 5 8 5และก็2 5นะครับสำหรับเด่น5นะครับ สำหรับเบิ้ลวันนี้ก็อาจจะมีให้เห็นนะครับก็จะกันไว้4คู่ก็จะมี4 4 5 5 8 8แล้วก็99นะครับสำหรับชุดเบิ้ลนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุด3ตัวเมื่อวานเข้าโต๊ดนะครับวันนี้ก็ขอเข้าโต๊ดอีกนะครับเด่นๆก็มี3 5 4 8 0 6 2 3 4นะครับแล้วก็702แล้วก็165นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางชุดนะครับ3ตัวแถมให้1คู่นะครับวันนี้ นะครับก็ขอขอบคุณนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์นะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอ FC พี่น้องมีความโชคดีนะครับสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ